Ah yo, GG!
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชา ศรีสุนทร ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ทางโรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ จึงพัฒนาสื่อนวัตกรรมระบบออนไลน์ รูปแบบใหม่ ซึ่งผู้เรียนสามารถเล่นได้จากทุกที่ มีความสะดวกต่อทั้งผู้เรียนและครูผู้สอน งดการสัมผัส รับ จับ หยุดยั้งการแพร่เชื้อ อีกทั้งเพื่อพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จึงได้ออกแบบเกมการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของนักเรียน มีชื่อเกมว่า Slot Matchine สระ ซึ่งเป็นตัวอย่างการใช้สื่อนวัตกรรมการสอนให้เข้ากับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ ครูผู้สอนสามารถนำไปปรับใช้ในรูปแบบออนไลน์ On Demand และ On-site ได้ค่ะ เนื่องด้วยรูปแบบที่เล่นง่าย เข้าใจง่าย มีความดึงดูดกับผู้เรียน จึงสามารถทำให้นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่าย และมีเจตคติที่ดีต่อรายวิชาภาษาไทยอีกด้วยค่ะ ซึ่งสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ ดิฉันได้นำไปทดลองกับผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ดิฉันยกตัวอย่างมาในวันนี้ คือเกม Slot Matchine สระอา การจัดรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นั้น ครูผู้สอนสามารถนำไปใช้เป็นสื่อช่วยสอน เพื่อเป็นแรงกระตุ้นทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ มีส่วนร่วม และความตื่นเต้น สามารถสะกดคำได้ และทำแบบฝึกหัดได้ ทั้งนี้ดิฉันได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในระบบ Google Classroom และการทำใบงานผ่าน Live Worksheet ทำให้ได้เห็นพัฒนาการนักเรียนในระบบ Real Time เพื่อสะท้อนผลให้นักเรียนได้รู้ข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องอย่างตรงจุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ชั้นเรียนของคุณครูกุ๊กไก่ในรายวิชาภาษาไทย เกมนี้มีชื่อเกมว่าเกม Slot Matchine สระอาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 นักเรียนสามารถเล่นเกมนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือ ผ่านแล็ปท็อป ผ่านแท็บเล็ต หรือว่าจะผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูนะคะจะขออนุญาตแนะนำวิธีการเล่นเกมให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ 1. ให้นักเรียนโหลดเกมแล้วรอสักครู่ 2. กดปุ่มสีแดงที่ด้ามโยก 3. รอผลของ Slot Matchine และ 4. ลองสะกดดูนะคะว่า Slot Matchine ที่นักเรียนได้คือคำว่าอะไร เช่นตัวอย่างคำแรก ป อาก ปาก ลองกดอีกหนึ่งครั้งดูนะคะ จ อาก จาก แบบนี้เป็นต้นค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะโหลดไปใช้งานกันเยอะๆนะคะ สามารถแบ่งปันไปให้เพื่อนๆเล่นได้นะ เพื่อพัฒนาการอ่านและเขียนของนักเรียนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรวีทองนาค ชื่อเล่นชื่อปาเกียวค่ะ วันนี้หนูจะมาสะกดคำค่ะ จออานอจานอ่านว่าจาน ปอากอปากอ่านว่าปาก รออากอลากอ่านว่าลาก ฟออากอฝากอ่านว่าฝาก จออากอจากอ่านว่าจาก ปออากอปากอ่านว่าปาก นออานอนานอ่านว่านาน ยออานอยานอ่านว่ายาน ฝออานอฝานอ่านว่าฝาน สออานอสานอ่านว่าสาร วาอานอวานออกอ่านว่าวาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิชาดาคอม ชื่อเล่นชื่อน้องอิง ศึกษาอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกนนหัวนา วันนี้หนูจะมาสะกดคำว่า จออานอจาน ปออากอปาก รออากอราก ฝออากอฝาก จออากอจาก นออานอนาน ยออานอยาน ฝออานอฝาน สออานอสาร วออานอวาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรัญชัย พิญญยง วันนี้ผมมาอ่านสะกดคำครับ จออานอจาน ปอากอปาก รออากอราก ฟออากอฝาก จออากอจาก นออานอนาน ยออานอยาน ผอานอผานไม้เอกผ่าน สออานอสาน วออานอวาน